สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มาติดตามตัวเลขกับหลายอาจารย์หลายสำนักค่ะ ใบนี้แอดประกอบนะคะ ให้วิ่งเด่นสองเด่นสาม สามตัวศูนย์สองสี่ห้าสองเก้าศูนย์สามเจ็ดสี่สามแปด สองตัวสองศูนย์สามศูนย์สองสี่สามเจ็ดสองห้าสามสี่สองเก้าสามแปดค่ะ ต่อมาเด็กสุพรรณนะคะ ให้เด่นเจ็ด สองตัวเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ สามตัวสามเจ็ดสองค่ะ ต่อมาแอดมาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ให้สองตัวแปดสามหกสามกันแปดหกห้าหกสามตัวแปดสามหกค่ะ ต่อมาล่างพันล้านมาชัวร์นะคะ สองตัวล่างมีสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าค่ะ ต่อมาอาจารย์หนึ่งนะคะ สามตัวบนมีเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดเก้าหกแปดห้าศูนย์แปดห้าเก้าแปดหกเก้าเก้าห้าแปดเก้าห้าเก้า สองตัวห้าศูนย์เก้าหกห้าเก้าหกเก้าห้าแปดค่ะ ต่อมาเลขวิ่งสายทหารนะคะ งวดที่ผ่านมาเข้าสี่ล่างค่ะ งวดนี้ให้วิ่งหนึ่งค่ะ ต่อมาแอด minny นะคะ งวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งสี่ล่าง เข้าสามเก้าบน เข้าโต๊ดสามศูนย์เก้าค่ะ งวดนี้สองตัวมีสองห้าแปดห้าเก้าห้าสี่หกศูนย์แปดเน้นสองหกสองเก้า สามตัวมีศูนย์สองหกหกสองเก้าเจ็ดสองห้าแปดสองหกค่ะ ต่อมาคู่โต๊ดบนนะคะ ให้ห้าแปดห้าเก้าค่ะ ต่อมาม้านำโชคนะคะ บนให้เด่นเจ็ดเด่นหนึ่งเด่นห้า สามตัวเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งล่างให้เด่นหกเด่นแปดเด่นสอง สองตัวหกแปดแปดสองสองหกค่ะ ต่อมาแอดนำโชคนะคะ สามตัวมีสองสามเจ็ดเก้าสามเจ็ด สองตัวสามเจ็ดแปดห้าศูนย์สี่ค่ะ ต่อมาเป็นสองตัวล่างอาจารย์อุดมนะคะ มีหนึ่งแปดห้าแปดค่ะ ต่อมาเลขลับเฉพาะกองฉลากนะคะ มีสามเจ็ดสามแปดห้าศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหกค่ะ ต่อมาแอดสั่งคนขีดตัวนะคะ ให้เด่นสี่รองเก้า สองตัวศูนย์สี่ศูนย์เก้าสี่เก้าศูนย์หกสี่หก สามตัวเก้าศูนย์สี่ค่ะ ต่อมาคิดดีนะคะ บนสองตัวมีห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ สามตัวหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าศูนย์ค่ะ ต่อมาสองตัวล่างแอดหนุ่มนะคะ มีสามศูนย์สามสองสามหกสามแปดค่ะ ต่อมาอาจารย์ดีตารางรวยนะคะ สูตรหนึ่งให้เด่นหนึ่งเด่นห้า สามตัวมีหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าสี่ สูตรสองให้เด่นเก้าเด่นสอง สามตัวสี่เก้าสองสี่เจ็ดสองเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าสี่ค่ะ ขอบคุณทุกอาจารย์ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ